ก็เมื่อวานนี้นะทางพลตำรวจตรีณัฐศักดิ์ชวนาสายเนี่ยผู้บังคับการตำรวจปคบนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็นำกำลังเข้าจับกุมนายทวีศักดิ์ชัยทวีปอายุยี่สิบแปด
จ้า
ปี
จ้า
ในข้อหากระทำผิดฐานประกอบการค้าหรือมีส่วนหรือเข้าไปเกี่ยวข้องในการค้าเกี่ยวกับวัตถุหรือสิ่งของลามก
อ่า ค่ะ เออ
อืม
ซึ่งเรื่องนี้มันสืบเนื่องจากมีผู้บริโภคเป็นหญิงสาวหน้าตาดีรายหนึ่งได้สั่งซื้ออุปกรณ์เซ็กทอยจากเพจออนไลน์ของผู้ต้องหาเนี่ยแล้วเอามาใช้แล้วเกิดพบว่า
อืม อืม ไฟไหม้
สินค้าไม่ได้คุณภาพทำให้เกิดไฟช็อต
ตายแล้ว
ก่อนที่เจ้าตัวเนี่ยจะมาโพสต์บอกว่า ใครมันเป็นคนบอกว่าไม่มีผัวก็ไม่ตาย แต่เนี่ยฉันเนี่ยเกือบถูกช็อตตายแล้วไง
เออ เออ
โอ้โห
แล้วดูมีละแล้วมีหลัก
ดำเลย
Energy Energy ข้อความแรง
ฐานว่า
ซึ่งเคสเนี้ยพอถูกโพสต์เนี่ยก็มีการแชร์ในโลก
มาก
เออ
โซเชียลมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะ
อืม
สุดท้ายเรื่องก็เงียบไปกระทั่งตำรวจเนี่ยเขาไม่ได้เงียบด้วยเ
เออ
อืม
ขาก็ตามสืบสวนแล้วก็แกะรอย
อ๋อ
แล้วก็วางแผนมาตลอดจนทราบว่าผู้ต้องหาเนี่ยแหละได้ลักลอบจำหน่ายสินค้าประเภทเซ็กทอยแบบนี้ผิดกฎหมายอยู่
เออ ค่ะ ค่ะ
จึงนำจากจึงนำหมายค้นของศาลอาญาพระโขนงเนี่ย
เออ
ไปตรวจค้นบ้านในซอยอ่อนนุชสามสิบหก
ค่ะ
และพบของกลางสิบห้ารายการรวมทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบเก้าชิ้น
อืม
ก็สอบถามผู้ต้องหาว่ารู้ไหมว่าเป็นอย่างนี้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 ใช้แล้วมันช็อตอย่างนี้ไม่ได้มาตรฐาน
เออเออ
ผู้ต้องหาก็ยอมรับว่าขายจริงแต่ก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าได้มาตรฐานหรือเปล่าเพราะว่าผมยังไม่เคยใช้
อืม
อ่า
อ่า
อืม
ซึ่งตำรวจเนี่ยก็ได้บอกว่าอุปกรณ์เซ็กทอยเนี่ยมันเป็นอุปกรณ์ที่ผิดกฎหมาย
ค่ะ
อืม
เอ่อยังเอามาขายในประเทศไทยไม่ได้ แล้วก็ไม่มีสถาบันการแพทย์ไหนเนี่ยมารับรองคุณภาพมาตรฐานหากซื้อ
อืม อ่า
ท่านผู้บริโภคคนไหนซื้อไปแล้วเนี่ยจะมีความเสี่ยงในการก่อให้เกิดอันตรายต่ออวัยวะเพศได้ครับ
อื
เออ
อืม
ม
ซึ่ง
จริงๆอ่ะถ้าของมันไม่ได้มาตรฐานนะเนาะ
ครับ
จริงๆคือประเทศไทยเราก็ยังไม่มีกฎหมายที่รองรับ
ได้
อ่าอุปกรณ์พวกนี้
เออ เออไม่
เหมือนต่างชาติมันก็เลยทำให้ยังไม่มีการตรวจสอบว่าสินค้ามีคุณภาพหรือไม่
มีคนถามมีคนเมื่อวานมีคอมเมนต์ที่เป็นข่าวดังเพราะว่ามันมีคนคอมเมนต์กระจายเลยว่า
ว่า
อืม
ก็ถ้ามันเถื่อนมันไม่ได้มาตรฐานมัน มันมันไม่มีคุณภาพ
อ่า
อืม
ก็ควรเอาขึ้นมาหรือเปล่า
เอาขึ้นมาอยู่บนดินได้ไหม
อืม
อืม
มันจะได้มีองค์กรตรวจสอบไงว่าคุณภาพใช้ได้อะไร
อืม
อืม
อย่างเงี้ย
อืมคือจริงๆเรื่องราวแบบเนี้ยมันมันไม่ใช่เรื่องน่าอายนะ
ใช
อืม
มัน่คือมันก็คือเป็นเรื่องที่
ธรรมชาติ
เออมันคือเรื่องธรรมชาติที่เราต้องสอนให้ถูกต้องนั่นเท่านั้นเองก็เหมือนการใช้ถุงยางอนามัยหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เราจะต้องมีการสอนให้ถูกต้อง
อืม ใช่ค่ะ อืม ถ้าทำทำมันให้ถูกต้องแล้วมีคุณภาพก็
อืม อืม
หนูว่าไม่เสียหายนะกับการที่คนจะ จับจ่ายซื้อกลับ
อืม
เออเพราะว่าต่างเอาต่างประเทศอย่างที่เรารู้
ไปปลอดภัยกว่าด้วย อืม
หนึ่งประเทศที่หลายๆคนไปแล้วจะต้อง
อ่า
เดินไปหา
ญี่ปุ่น
เออมันก็ต้องมันก็
อืม
โอ้ทำไมรู้กันหมดทุกคนเลยพี่ไม่รู้
มีอ่ะ
เขามีเป็น shop เลยมันจะ
เรื่องเลย
หรอ
มีมันจะมีคนแบบทำรายการแบบรีวิวเลยนะ
ครับ อือฮะ
ที่กดแบบเข้าไปบอกว่าร้านนี้นู่นนี่นั่น
ไม่อย่าว่ามีเป็นช็อปเลยมีเป็นตึกเลยพี่
อืม
มันก็คือมันก็คือเขาเรียกว่า
เขามองว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติเรื่องปกติของมนุษย์อยู่แล้วแต่อย่างของเมืองไทยเราเนี่ย
เออ อาจจะลด การก่ออาชญากรรมได้นะ
ทำไมต้องชี้ไปที่พี่ด้วย
ไม่ใช่คือเราเออเรียกว่าเออคุยหน่อย
แต่ว่าอย่างของเมืองไทยเราเนี่ย
อ๋อใจคอไม่ดีเลย
ของเมืองไทยเรา
อืม
ทองหลอดไหมเรา
อะเขาบอกว่ายัง
อืม
ไปขายไหมไปขายไหมช่วงนี้
ยังไม่โอเค อืม
เว้ยคือเราได้พูดทั้งหมดเนี่ยมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของพวกเรานะ
อืม
จ้ะ
เพราะว่าเพราะว่าเออบางคนเขาก็บอกว่าเหมือนเดิมเออเมืองไทยเป็นศาสนาพุทธ
ใช่
อืม
มันมันผิดศีลธรรมอันดี
ก็เคย
อืม
งามอะไรเงี้ย
เคยมีท่านหนึ่งออกมาพูดว่าแบบ
ครับ
จ้ะ
ถ้ามีอารมณ์ทางเพศก็ให้ไปออกกำลังกายหายไหมไปออกกำลังกาย
เรานึกสภาพดูว่าถ้าเกิดสมมติว่า สมมุติว่าถ้าพี่เป็นเป็นผู้หญิง
เออปวด
อ่า
ที่มีอารมณ์ทางเพศขึ้นมาใช่ไหม
หัว
อืม
เออ
ไปตีแบด
ตอน ตอนตีสาม
อ่า
อืม
แล้วพี่ต้องออกมาวิ่งไปปากซอยตอนตีสามเนี่ย
อ่า
เออ
เดี๋ยวเราถามพี่โอ๊คกันในช่วงกีฬาดีกว่า <laughs> ว่าพี่โอ๊คออกกำลังกายแล้วเป็นยังไง
หมาจะเห่าเลยนะพี่ หมาจะเห่าเลยนะถ้าเราวิ่งตอนตีสามเนี่ยหมาจะเห่าเลยนะ
เออ
เออ
เออลองลองถามพี่โอ๊คว่า ถ้าเกิดว่ามีอารมณ์แล้ว จะไปออกกำลังกายหรือทำอะไรดี
พี่โอ๊คไป เออ ไปเตะบอลนี่ช่วยไหม
โอ้เออเรื่องนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ อะไร
ค่ะ
เออ
เงี้ยถือว่ามันเป็นเรื่อง คือดูแล้วมันอาจจะเป็นเรื่องขบขันนะแต่
อืม
อืม
ว่ายอมยอมรับว่าช่วงนี้เป็นช่วง work from home เป็นช่วงโควิดระบาด บางคนอยู่บ้าน
อืม
บางคนอยู่เอง บางคนก็อาจจะมีความเครียดอะสิ่งที่
อืม
อืม
จะช่วยปลดปล่อยหรืออะไรอย่างเงี้ย
ผ่อนคลาย
อาจจะเป็นสิ่งนี้ก็ได้ซึ่งถ้าเราทำถูกต้องเนี่ยมาคิดอีกทีนึงว่า
อืม ปลอดภัยกว่าใช่เพราะ
มันจะดีกว่าไหม
อืม
ว่าเนี่ยมันเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าซึ่งอันตรายเหมือนข่าวที่มีไดร์เป่าผมระเบิดโทรศัพท์
เออใช่
อืม
ระเบิดหนูว่ามันเครือข่ายเดียวกันอ่ะมันเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าเหมือนกันอ่ะอันนี้
เออ
ใช่
ก็อันตรายเหมือนกัน
ถ้ามันไม่ได้มาตรฐานแล้วเราใช้งาน
เราคิดซะว่ามันมันเป็นของเล่นเป็นเครื่องเล่นได้ไหม
อืม
อืม
ก็อาจจะ
เออ
อ่ะ
ได้